สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่องYaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีนะคะสำหรับคนเป็นสิวอย่างหญิงนะคะ ใช้ครีมอะไรแล้วลดเลือนริ้วรอยจากสิวลดจากสิวนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ แถแดนี่เลยนะคะ Nest Me Whitening Serum C นะคะทุกคนผลิตมาจากรังนกนะคะข้าวสาลีวิตามินซีเข้มข้นจากญี่ปุ่นนะคะ ลดรอยสิวจุดด่างดำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหญิงจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ ทุกคนเขาจะเป็นเจลใสๆเซรั่มใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนทาลงไปแล้วซึมซาบดีมากเลยนะคะ ทุกคนให้ความชุ่มชื้นยาวนาน 72 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมซาบไปเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะสำหรับ ทาได้ทั้งตอนเช้าก่อนทาครีมกันแดดแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทุกคนดีมากๆลดเลือนริ้วรอยจากสิว จุดด่างดำปราศจากพาราเบนและแอลกอฮอล์นะคะ whitening วิตามินซีเซรั่มนะคะ ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนนี่นะคะดีมากๆเลย จากตอนแรกหญิงเป็นสิวจุดด่างดำก็จะเบาแล้วนะคะ ทุกคนอยากให้ไปซื้อไปตำนะคะ ทุกคนดีมากๆเลย จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอดเป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย